สวัสดีครับน,นี่กับช่อง w e s Park Gamer วันนี้อเูอเกมนารากาเปียบพอยวันนี้อยู่กับคอนเทนต์เส้นทางสู่การเป็นอาชูร่าหวังว่าจะเป็นตาสุดท้ายก่อนที่ขึ้นอาชูร่าเหลือเวลาประมาณ6วันก่อนที่จะรีแลนหลังจากคลิปนี้ก็น่าจะต่อเป็นอาชูร่าเสียบทานก็นโ,กโชคดีเลยเจอห้องแดงด้วย ตอนที่ผมกับเราฟามเงินอยู่ผมก็เลยฟามเงินแยกกับเพื่อนเด้าันโดนรุมก่อนก่อนที่เพื่อนจะมาซ้อนไม่น่าไปฟามขอคนเดียวเลยผมตัดสินใจเกิดใหม่ดีกว่า เกิดใหม่ที่มืออื่นเลยเพื่อนได้ติกว่ามีใบ,บพัดทองขจะไปเอาเพืเ่อนได้ติกว่ามีรูนทาชีทองอีกแต่ประเด็นคือไม่มีด้าคิด้วยซ้ำ Assault on a Golden Keeper is a high crime! Come join the bloodshed already! I'm so sorry it didn't come. Someone did this. Your souls are so fragile. Restoring my health. Hold to

还是要省这点用มากร้แทม่ได้ทำอะไรเลยรับดามี่างเดียวตอนแรกจะไปตัวฟีนิงนะเดี๋วด้นเพื่อนเราเจอคนก่อน Is about the law. I'm fixing up my armor. <laughs> หนีไปไหนไม่รู้อยากไว ช่อนนี้ทำไมถึงแพ้เพราะวาคผมไม่มีใครเมียนติดทุกคนเลยในที่สุดก็น่านจะขึ้นอาจูลานะ ก็จบไปแล้วครับในการลง,งเ็มเส้นทางซึ่งกาเบอชูลูาผมต่าจะแต่เลงโกขั้น5จนถึงอชูราใช้เวลาตั้ง44ชั่วโมงเลยก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ